วันนี้จะพาทุกคนไปที่สถานธนานุบาลหรือโรงรับจำนำเทศบาลตำบลชะมาย เส้นทางถนนสายหนองเหรียงคลองจังขับไปจะเจอป้ายโรงรับจำนำป้ายสีแดงที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนขับรถไปเรื่อยๆตามป้ายชี้บอกทางและตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วซึ่งโรงรับจำนำจะตั้งอยู่ติดกับสำนักงานเทศบาลตำบลชะมายและตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลชะมาย ขับรถผ่านหน้าอาคารสำนักงานเพียงนิดเดียว ก็จะเห็นอาคารสีแดงอร่ามตั้งตระหง่านทางด้านขวามือซึ่งมีลานจอดรถที่กว้างขวาง จอดรถง่ายสร้างความสะดวกสบายแก่ประชาชนผู้มาใช้บริการ เราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกัน ที่นี่จะให้บริการรับจำนำทรัพย์สินโดยให้ในราคาสูงดอกเบี้ยถูก โดยมีเจ้าหน้าที่ที่น่ารักคอยรอรับบริการลูกค้าอย่างเป็นกันเอง โรงรับจำนำเทศบาลตำบลชะมายให้ความมั่นใจในเรื่องการบริหารที่โปร่งใสมั่นคงก้าวไกลพร้อมใส่ใจบริการ